วันนี้น้องเอ๋ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพาท่านผู้ชมมาดูบ้านทรงจั่วสวยๆมีถึงสามห้องนอนสองห้องน้ำสองห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องรับแขกค่ะท่านผู้ชมค่ะพร้อมระเบียง กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเวลาทางช่องมีข้อมูลแบบบ้านไอเดียบ้านสวยๆจะได้ไม่พลาดกันค่ะวันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาถึงอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองต้องขอขอบคุณนะคะคุณปอด้วยนะคะเจ้าของบ้านนะสุดสวยใจดีนะคะให้เราถ่ายเป็นแบบและไอเดียให้กับท่านผู้ชมค่ะหลังนี้นะคะถือว่าสวยมากๆเลยนะคะเป็นทรงจั่วนะเพราะว่าเราทรงเขาเขาเรียกว่าช่องเราเนี่ยไม่ได้ลงบ้านแบบว่าทรงจั่วมานานแล้วแต่หลังนี้สวยแล้วก็จบมากๆเลยใครลองมองเป็นแบบได้เลยนะคะ มีหน้ากว้างเนี่ยถึงสิบเอ็ดค่ะท่านท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ยาวลึกอยู่ที่สิบเจ็ดแบบบ้านสวยมากๆเลยเดี๋ยวดูพร้อมกันกับน้องเอ๋นะคะด้านหน้าเป็นระเบียงนะคะเข้าไปเนี่ยเป็นห้องโถงซ้ายมือเป็นห้องนอนอ่ะเป็นห้องรับแขกเป็นห้องนอนค่ะขวามือเป็นห้องนอนนะคะสองห้องนอนด้านในนะคะก็จะเป็นห้องครัวพร้อมกับห้องน้ำและด้านหลังเป็นห้องครัวค่ะเข้าไปรับชมด้านในกันเลยค่ะไปค่ะ เข้ามาดูด้านในนะคะหลังคาด้านบนท่านผู้ชมค่ะเป็น กระเบื้องนะคะ สีเทา เชิงชายสีขาวนะคะพร้อมด้านนอกเนี่ยเป็นโทนบ้านเป็นสีขาวนะคะตัดตรงเชิงชายเนี่ยค่ะชายคาเนาะเป็นสีขาวเหมือนกันเป็นไม้เชอร่าแปะๆนะคะด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ก็จะมีสเต็ปทางขึ้นด้วยนะคะทางด้านนี้แล้วก็มีบันไดขึ้นสามขั้นมีมิติมากๆเลยนะคะบันไดท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็ไม่ลื่นนะเป็นแบบพื้นหยาบๆนะคะสักๆนะตัวนี้เราก็มีจมูกบันไดเป็นสแตนเลสด้วยนะคะระเบียงสวยมากๆปูกระเบื้องนะคะทั้งหมดเลยโทนสีเนี่ยจะเป็นสีขาวกับสีเทานะคะอ่ะดูระเบียงสักนิดนึงนะคะว่ามีความกว้างเท่าไหร่นะคะสำหรับระเบียงมีความกว้างนะคะอยู่ที่ สามจุดสาม ค่ะ และยาวสุดของตัวบ้านอยู่ที่ สิบเอ็ด เสาด้านหน้าเป็นเสาโชว์สวยมากๆเลยนะคะใครลองดูเป็นแบบและไอเดียได้เลยนะคะด้านนอกเนี่ยเป็นฝ้าระบายทั้งหมดเลยเห็นไหมคะมีตัวกันนกด้วยทางข้างบนนะกันนกเข้านะคะส่วนประตูก็มีเหมือนกันเข้ามาอีกสักนิดนึงสเต็ปด้านในเนี่ยเป็นฝ้านะคะเป็นฝ้าเขาเรียกว่าฝ้าระแนงเห็นไหมคะด้านบนทาด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆสวยมากๆเลยโคมไฟเป็น ดาวไลท์นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถึงหกจุดด้วยกันเสาด้านนอกก็เป็นกระเบื้องค่ะปูมานะ มีเก็บคิ้วด้วยนะคะเป็นคิ้วสแตนเลส นะใครลองมองเป็นแบบละไอเดียได้เลยสะดุดตาตรงที่ประตูนะคะทางเข้านะคะด้านนี้เดี๋ยวขอปิดให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนึงเห็นไหมคะสวยมากๆเลยสำหรับประตูทางเข้าเนี่ยเป็นชุดไม้สักลาวนะคะชุดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทใครลองดูเป็นแบบและไอเดียได้เลยนะสำหรับคนที่กำลังสร้างบ้านอยู่ตอนนี้ หลังนี้นะเดี๋ยวเราดูข้อมูลแล้วก็รุ้นราคาไปพร้อมกันนะคะท้ายคลิปต้องเอ๋จะแจ้งราคานะคะว่าหลังนี้เท่าไหร่แต่ในระหว่างนี้ก็อยากให้พี่ๆแบบทุกท่านแบบว่าดูแล้วก็เดาราคากันก่อนนะคะตรงนี้ ขออนุญาตปิดให้สักนิดนึงนะคะ โอเค มาค่ะเข้ามาด้านในกันเลยดีกว่าเรามาดูซิว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับด้านในเป็นห้องโถงนะคะอันนี้เป็นห้องโถงนะอ่ามีความกว้างอยู่ที่สองเมตรแปดสิบนะคะแล้วก็ยาวที่หกเมตรห้าสิบมีความสูงฝ้านะคะจากพื้นถึงฝ้าอยู่ที่สามเมตรยี่สิบถือว่าสูงโปร่งโล่งมากๆเลยนะคะหลังนี้กระเบื้องเนี่ยปูเป็นไซส์หกสิบคูณหกสิบลายหินอ่อนออกสีส้มๆนะคะสลับกับสีขาวครีมครีมนะไอเดียดีด้านหน้าก็เป็นอิฐบล็อกแก้วหลายๆแบบนะคะสีสวยมากๆเลยมีสีส้มสีฟ้าสีเขียวนะคะนี่ใครลองดูเป็นแบบได้เลยนะคะจะทำเป็นเหมือนประตูอีกมิติหนึ่งเข้ามาแล้วก็ว้าวมากๆด้านนอกมองแล้วสวยนะคะด้านในสวยกว่านะคะที่เราเห็นนะเป็นห้องโถงนะทำไมหนูถึงย้ำเพราะว่ามีห้องรับแขกห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งห้องคือด้านนี้ค่ะมีประตูนะคะเข้าออกได้ด้วยปิดนะปิดซ้ายปิดขวาได้หมดนี่เห็นไหมคะ นี่สำหรับห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะอนาคตพี่เขาจะติดตั้งแอร์นะคะ ตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในการติดตั้งก็เหลือแค่ไฟใส่ไฟเท่านั้นเอง อ่ะเราเข้ามาดูห้องนั่งเล่นซิว่ามีความกว้างเท่าไหร่นะคะความกว้างของห้องนั่งเล่นนะคะนี่สี่เมตรแล้วก็ยาวที่ หกเมตรสามสิบความสูงจากพื้นถึงฝ้านะคะสามเมตรยี่สิบทำฝ้าหลุมเป็นสองสเต็ปนะคะแล้วก็มีหน้าต่างนะเยอะมากๆเลยหน้าต่างเป็นทรงโมเดิร์นด้วยเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สามถึงสามบานนะฝั่งนี้นะเป็นบานผลักนะคะส่วนด้านนี้เป็นบานเปิดปิดนะคะอีกหนึ่งบานบานใหญ่ปลั๊กใช้งานเยอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด จุดค่ะ หลังนี้นะคะน้องเอ๋จะบอกรายละเอียดประมาณนี้นะคะ ราคาก่อสร้างทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาท แต่แยกเป็นค่าช่างเนี่ยสามแสนบาท แล้วก็ค่าของหนึ่งล้านสองแสนบาท พี่เขาก็เลือกแบบเลือกของเองนะคะ แล้วก็มีช่างหลายชุดนะคะ หลังนี้เลยไม่ได้บอกเบอร์ช่างนะ แต่ดูว่า ลองดูเป็นแบบและไอเดียแล้วกัน เพราะว่าพี่เขาจ้างช่างมาเป็นชุด ชุดกระเบื้องชุดหนึ่งชุดโครงสร้างชุดหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่รู้จะใส่เบอร์อะไรดีนะ ก็ลองดูเป็นแบบและไอเดียไปนะคะ หลังนี้ถือว่าจัดสรรได้ดีสำหรับใครที่มีครอบครัวใหญ่แล้วก็มีพื้นที่ที่กว้าง อยากจะให้ห้องที่แบบว่ามีสัดมีส่วนนะคะ หนูบอกเลยว่าหลังนี้ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ราคาถูกนะคะ กับพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตร เข้ามาที่ห้องต่อไปคือห้องนอนนะคะ ประตูก็สวยมากๆเลย ลูกบิดก็โมเดิร์นเห็นไหมเป็นสีดำด้วยนะคะ เขาควายนะ สะดุดมากๆเลยเห็นไหมสวยมากๆนะคะสำหรับห้องนอนห้องที่หนึ่งมีความกว้างอยู่ที่สี่คูณสี่ปลั๊กใช้งานเยอะนะคะ แล้วก็มีเห็นไหมพัดลมด้วยนะสำหรับว่าใครอยากติดตั้งอะไรนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะซื้อของมาแล้วให้ช่างติดตั้งเป็นชุดพัดลมได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายแอร์เดินไว้ ไฟก็เป็นเขาเรียกว่าดาวร้ายถึงสี่จุดด้วยกัน สีห้องเป็นสี two-tone นะคะเป็นขาวแล้วก็สีเทาด้วยทางหัวนอนนะ จัดสรรได้ดีองค์ประกอบครบมากๆ ต่อกันที่ห้องนอนห้องที่สองค่ะ อยู่ทางด้านนี้เลย นี่เลยค่ะ เข้ามาปั๊ม สวยมากนะคะ ไอเดียดีเห็นไหมติดตั้งแอร์แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับห้องนอนห้องที่สองมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะคะคูณสี่เมตร ถือว่ากว้างนะออกแบบได้ดีลงตัวมากๆเลยนะมีหน้าต่างเป็นบานกระทุ้งแล้วก็มีมุ้งลวดด้วยนะคะพร้อมเลยนะคะเดี๋ยวน้องเอ๋จะขออนุญาตเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมสักนิดนึงนี่ค่ะเป็นแบบผลัก นะ นำสมัยเขาถึงบอกว่าทรงจั่วนะคะทรงจั่วร่วมสมัย นะประมาณนี้เองเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามีแบบไม่เหมือนก่อนถ้าเป็นทรงจั่วสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นประตูแบบไม้ผลักใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นร่วมสมัยก็จะเอาแบบ สมัยนี้มามา adapt กับสมัยก่อนด้วยนะคะ เข้ากันที่ห้องนอนห้องที่สามค่ะ ห้องแต่ละห้องนะคะจัดสรรได้ดีมากๆแล้วก็ใหญ่กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนอนห้องที่สามเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร แล้วก็มีช่อง service ให้ด้วยนะคะตรงนี้ ซื้อของเองนะคะออกแบบเองก็จะได้ของที่มีคุณภาพที่ดีจัดสรรได้ดีปลั๊กใช้งานเราจะจัดเท่าไหร่ก็จัดเลยนะคะเพราะว่าไฟก็จ้างช่างอีกชุดหนึ่งนะคะตอนนี้ ที่หนูไปถ่ายหลายๆบ้านก็จะนิยมแบบว่าซื้อของเองแล้วก็จ้างช่างผู้รับเหมาเป็นชุดๆเอานะคะก็ตอบโจทย์ด้วยแล้วได้ของที่มีคุณภาพคัดเองนะคะเพราะเวลาช่างคิดค่าของค่าแรงเขาก็จะเลือกวัสดุที่เขาได้กำไรเยอะใช่ไหมอ่านี่แค่ยกตัวอย่างนะไม่ได้ว่าใครนะคะสำหรับต่อมาพาท่านผู้ชมมาถึงห้องครัวห้องครัวเนี่ยแยกเป็นสองห้องครัวนะคะเป็นห้องครัวในนะแบบยุโรปยุโรปนะคะแล้วก็ห้องครัวนอกที่กำลังจะต่อเติมเพิ่มเติมนะคะสำหรับห้องครัวเนี่ย มีความกว้างจริงๆนะ สองจุดเก้า นะคะ คูณ สิบเอ็ด นะคะ ความกว้าง สองจุดเก้า แล้วก็ยาวที่ สิบเอ็ด เมตรค่ะ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ สาม เมตร ไฟใช้งานเยอะมากๆนะคะ ดาวไลท์ สอง สี่ หก แปด แล้วก็มีช่อง service อีกหนึ่งช่องค่ะ มีโต๊ะด้วยรับประทานอาหารนะ จัดแสงได้ดีมากๆเลย ตู้คอน sumer ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เปิดปิดง่าย เห็นไหมคะ เปิดปิดง่าย แล้วก็ข้อดีนะของเจ้าของบ้านทำเองก็จะเขียนไว้เลยนะคะ อันนี้เบเกอร์สำหรับห้องครัว ห้องครัว อันนี้ห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สอง ใช่ไหมคะ จุดพักผ่อนนะคะ ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องโถง เห็นไหม จะแยกสัดส่วนให้เราได้ดีแบบนี้เลยนะ อ่า มาดูซิว่ารายละเอียดของห้องครัวมีอะไรบ้าง ทำ top เป็นตัว U นะคะ ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลย โซนที่เราจะทำอาหารนะคะ แล้วก็มีบานซิงค์ด้านล่าง เป็นบานคู่ มีหลายแบบมากๆเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ด้านล่างก็มีไว้ใส่ของ จัดสรรได้ดีนะคะ มีปูกระเบื้องด้วยนะ ปลั๊กใช้งานก็เยอะนี่ แล้วก็ลายตามที่เราชอบเลย มีหน้าต่าง เป็นหน้าต่างเนี่ยเป็นสำเร็จนะคะสำหรับห้องครัวเนี่ยมีสำเร็จมาแล้วก็ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างมาก็จะมีแบบมุ้งลวดด้วย มีเหล็กดัดด้วยพร้อมเลยนะคะ อย่างเงี้ยชุดก็ไม่เกินประมาณ สามพัน บาท ก็ดูตามที่เราชอบประมาณนี้ค่ะ มีซิงค์ล้างจานสองหลุม เนาะ อ่ะ เราพาท่านผู้ชมมาถึงห้องห้องน้ำดีกว่านะ ยังไม่ได้ดูเลยห้องน้ำ อย่าลืมนะคะ ชื่นชอบแบบบ้านของพวกเรา ไอเดียบ้าน การรีวิวของน้องเอ๋ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาเยอะๆนะ แล้วใครที่มีบ้านกำลังสร้างตอนนี้อยากให้พวกเราไปรีวิวก็สามารถนะคะ โทรมาหาพวกเราได้เลย หรือว่าติดต่อพวกเราทาง Facebook ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่ไกลๆอยากให้เรารีวิวก็คุยกันได้นะ ทาง inbox นะ ส่งรูปมาให้พวกเรารีวิวก็ได้เหมือนกันสำหรับนะคะห้องน้ำห้องที่หนึ่งมีความกว้างอยู่ที่เมตรสี่สิบนะคะ ยาวที่สองเมตรแปดสิบทำนะคะเขาเรียกว่า step ไว้ แรกๆเลยเราเปิดประตูมาปุ๊บ เราก็จะเจอชักโครกแบบขาตั้ง มีก๊อกล้างหน้า มีกระจกนะคะ มีฉีดชำระเป็นแบบสีดำ modern stop valve ชักโครกสองชิ้น แล้วก็มีกระเบื้องนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ช่างกล้องตามมาค่ะ สำหรับเนี่ยโซนอาบน้ำแบ่ง step ได้ดี มีที่แบบวางด้วยเห็นไหม double มานะคะ เป็นที่วางของไว้วางของแล้วก็กั้นน้ำกระเด็นไปด้วย shower เป็นสีดำ มีทั้งฝักบัวหัวใหญ่ ฝักบัวหัวเล็ก แล้วก็มีที่ใส่สบู่ด้วยนะคะ ตรงนี้จบมากๆเลย สวยไอเดียดีนะคะ ห้องแรกว้าวแล้วนะคะ เราไปดูห้องที่สองกันสิคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับนะคะห้องนอนไอ้ห้องน้ำนะคะ ห้องที่สอง ติดใจห้องนอนที่เขาว่าใหญ่ทุกห้องเลยนะคะสำหรับห้องน้ำห้องที่สองมีความกว้างอยู่ที่เมตรสี่สิบนะคะ ยาวที่สองเมตรแปดสิบก็ลักษณะนะคะของห้องน้ำก็จะเหมือนกันนะคะ แค่เปลี่ยนฝั่งเฉยๆอันนั้นอยู่ฝั่งนู้นอันนี้อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยออกแบบได้ดีลงตัว แล้วก็สีกระเบื้องนะก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะ แต่พี่เขาทำแบบเขาเรียกว่า หลายๆกระเบื้องนะคะทำให้ mix ผสมผสานกันได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆฝักบัวห้องนี้ก็จะเป็น rain shower เหมือนกันนะคะแต่เป็นสีโครเมียมอันนั้นเป็นสีดำอันนี้ก็จะเป็นสีโครเมียม มีเขาเรียกว่า เขาเรียกสายปลั๊กเนาะไว้สำหรับเครื่องทำอุ่นด้วย จบมากๆเลยอีกห้องหนึ่งนะคะที่หนูบอกว่าพี่จะต่อเติมเป็นห้องครัวนอกนะคะไว้ทำกับข้าวด้านนอกก็จะเป็นด้านนี้เลยค่ะ มีประตูออกมาด้านหลังด้วยถือว่ากว้างนะ สวยมากๆเลยเนี่ยกระเบื้องเป็นลอนคู่เห็นไหมคะเหล็กก็หนาถ้าเราซื้อของเองนะคะทำบ้านเองก็จะได้เหล็กหนาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับห้องครัว ไทยนะคะหลังบ้านเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรคูณเจ็ดเมตรหกสิบ ถือว่ากว้างมากนะคะแล้วก็สวยมากๆเลยออกแบบได้ดีลงตัวนะคะมีตัวกั้นด้วยนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็ ที่เห็นอยู่เนาะก็สามารถต่อเครื่องซักผ้าได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยของกระเบื้องเนี่ยเขามีฉีดโฟมด้วยนะเห็นไหมให้ช่างฉีดโฟมด้วยเนาะก็กันแบบว่ากันร้อนนะ ประมาณนี้ ดูรอบบ้านสักนิดนึงไหมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูรอบบ้านนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพนะคะบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะเพื่อเป็นภาพประกอบอีกรอบหนึ่งนี่ด้านหลังพี่เขาจะทำแบบ เขาเรียกว่ามีตัวกรองน้ำด้วยนะสำหรับห้องน้ำอาบน้ำอย่างเงี้ยนะคะ โซนนี้ก็น่าจะเป็นแบบน้ำบ่อนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะกรองน้ำผิวจะได้ผิวพรรณจะได้เวลาอาบน้ำจะได้สวยงามนะคะเพราะว่าน้ำบ่อเนี่ยอาจจะแบบมีสารที่ทำให้เราผิวคล้ำอยู่นะคะก็ใช้เครื่องกรองสักนิดนึงนี่เดินท่อไปเรียบร้อยละสีของท่อเนี่ยก็ทาเป็นสีขาวให้เข้ากับโทนบ้านด้านล่างก็ตัดด้วยสีเทาเข้มนิดนึงนะคะจะได้ไม่ต้องเลอะง่าย มีบัวด้วยด้านนอกเห็นไหมคะติดบัวครบหมดกับราคานี้นะคะหนึ่งล้านห้าแสนบาทจบมากๆเลยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตารางเมตร น้องเอ๋ไปเก็บภาพสวยๆและบรรยากาศท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ